ดีค่ะกลับมาอีกครั้งค่ะกับ Concept 1ทำเล1ดีไซน์กับ Alindahome ค่ะ ตอนนี้วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลแม่เหียะอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ แอบกระซิบค่ะว่ารอบนี้เนี่ยเรามากับ Concept บ้านหลังใหญ่นะคะ ที่รองรับการเติบโตของเมืองเชียงใหม่กับครอบครัวใหญ่นะคะ แล้วทำเลดีมากเลยค่ะ ห่างจากวงแหวนรอบ2เนี่ยเพียงแค่ 50 เมตรเท่านั้นค่ะ
ไปดูแบบบ้านนะคะ เดี๋ยวน้องดิวจะมาแนะนำเส้นทางการเข้าออกกันก่อนนะคะ ตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยเรียกว่าหมู่7นะคะ บ้านตำหนักใหม่ อยู่ด้านหลัง Hompro แม่เหียะค่ะ แล้วอยู่ห่างจากสี่แยกแม่เหียะเพียงแค่1 นาทีเท่านั้นนะคะ เพียงแล้วด้านข้างที่เป็นซอยเข้าเนี่ยก็คือเห็นรั้วสนามบินกันเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้นะคะสามารถเข้าออกได้ถึง4เส้นทางค่ะ ทางที่1ค่ะซอยรัตนสาขานะคะ อยู่ด้านข้างกับขนส่งแม่เหียะเลย ซอยที่2นะคะ ซอยราชพฤกษ์อยู่ตรงทางเข้าของเทศบาลแม่เหียะค่ะ และซอยที่3นะคะ ซอยสิงห์สุรีค่ะ แล้วทั้ง3ซอยที่น้องดิวพูดมานี้นะคะ ถนนกว้างถึง 8 เมตรนะคะ สิ่งนี้ถูกใจคุณผู้หญิงแน่นอนนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะกังวลเรื่องกลางค่ำกลางคืนเนาะหรือว่าจะกังวลเรื่องแบบขับรถไม่เก่งนะคะ รับรองว่าอันเนี้ยคือถูกใจมากๆเลยค่ะทางที่4นะคะ ตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยค่ะ ด้านหลังบ้านเราเนี่ยติดกับถนนวงแหวนรอบ2นะคะ เพียงแค่ 50 เมตรเท่านั้น และตรงนี้ก็คือถนนวงแหวนรอบ2ค่ะ ความสะดวกที่ใกล้บ้านนะคะ จะมีร้านกาแฟค่ะ ร้านขายยา แล้วก็มีคลินิกสัตวแพทย์ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญเลยคือด้านหลังบ้านตรงนี้ติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ที่นี่ทำเลดีมากก็ว่าดีแล้วนะคะ แต่ด้านหลังบ้านติดกับเซเว่นยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยค่ะ แบบบ้านรอบนี้ค่ะยังสวยเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าเรามาในสไตล์ Modern luxury ค่ะกลิ่นอายญี่ปุ่น 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ 2 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย 230 ตารางเมตรนะคะ ที่ดินเริ่มต้นที่ 53 ตารางวาค่ะ ราคา presale นะคะ ทุกคนตอนนี้อยู่ที่ 4.79 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่ารีบหน่อยนะคะ เพราะว่าเราทำแค่ไม่กี่แปลงเท่านั้นนะคะทำเลนี้เนี่ยหายากมาก จะซื้ออาศัยเองหรือว่าซื้อแล้วปล่อยเช่านะคะ รับรองค่ะว่าคุ้มแน่นอนเพราะว่าที่ดินแถวนี้เนี่ยเขาก็ขึ้นแทบจะทุกปีเลยนะคะ บ้านของเรานะคะกำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างค่ะ แต่คาดว่าจะแล้วเสร็จนะคะ ภายในสิ้นปีนี้แน่นอน ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ inbox ข้อความทักเข้ามาในแฟนเพจได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมหรือของแถมรายละเอียดต่างๆนะคะ ยังไงฝากบ้านทำเลดีๆในตัวเมืองเชียงใหม่ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ